อ่าเวลา flip cross จะใช้ได้ดีมากเวลาใช้จริงเนี่ย ฟัง flip แล้ว cross เพราะมันมันจะมันมันจะถูกส่งแรง เหมือนลูกตุ้มที่แกว่งแกว่งไปแล้วก็แกว่งมาที่ซุปเปอร์บอลโดนน็อกก็เพราะว่าเทรนเนอร์ของเขาสั่งว่า ดึงแล้ว cross ดึงแล้ว cross พอย้ำมันนี้เดียวเลย
เออเออลง
แล้วซุปเปอร์บอลก็โดนสอย
ด้วยสวยดีเลย
อ่ะ นี่
อ่านี่รถมันอยู่กินฟ้า
นี่เองไม่ไม่หลบตาแล้วดีมาก โอเค อ่ะ cross ดีมาก cross ให้เร็ว โอ้ดี อ๋อ บิดบิดเป็นช่วงเอวกับบิดเปิดหลังเท้าให้เยอะทิ้งน้ำหนักมาที่มามาที่
โจจีเดี๋ยวป๊าป๊าจะโดนนะลูกนี่มา
โอ้เร็วเกือบเข้าน้องแบงค์อ่ะ
เร็ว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  ให้ครบเลยลูกเร็ว
โอ้อันนี้สวย โอเค
อี
เอาใหม่ใหม่ อย่าให้นี่โดนหัวนะต้องฟลิปนะ นี่ โอ้ แบบนี้เอา ดีขึ้นเยอะเลยเปิดหลังเท้าได้ไม่ลืมเลย มา โอเค
โจจีมานี่ลูก
นี่เอาอ่ะลูกมามา
โอ้ยเอาเลยลูกเอาเลย
แจ๊บ ปึ๊บคอร์ส
โอ้ยใจ
คอร์ส
โอ้ย
อีกทีนึง
อุ้ยเอาเลยลูกเร็วเร็วเร็ว
เออ
อุ้ย
นี่อันนี้
โอ
ดี้
ย อุ้ยโอ
โอ้โห้
ยโอ้
โอ้ย
ย
เก่งจริง
<laughs>
สันมากอันนี้ เป้าใหญ่เป้าใหญ่เราอาจจะโฟกัสที่น้ำหนักได้แต่พอเป็นอันนี้ให้โฟกัสที่ความเร็วกับฐานหมัด โอเค